ในคลิปนี้ผมสอนวิธี AFK ฟาร์มเพชร All Star Tower Defense X 24 ชั่วโมงแบบไม่มีหลุดแน่นอน อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ผมขอเสนอ VSphone หลายคนเนี่ยอยากเทพไว อยาก AFK แต่เจอปัญหาไม่มีมือถือแรงๆเปิด ไม่สามารถเปิดข้ามคืนได้ เสี่ยงปัญหาแบตเสื่อม หลุดบ่อยแถมยังต้องใช้โทรศัพท์หรือคอมของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากคุณใช้ VSphone VSphone เป็นแอปจำลองมือถือระบบคลาวด์ที่สามารถรันได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่กิน CPU คอม ไม่เสียเวลาเปิดเอง ไม่เสี่ยงเกมหลุด แถมยังไม่เสี่ยงแบตเสื่อมด้วยนะก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันเบื้องต้น และวิธีการฟาร์มเพชร 24 ชั่วโมงใน All Star Tower Defense X กันเลยละกัน ไปก่อนแรกเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาหน้า VSphone นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะ ก็สำหรับใครที่ใช้ใน Android ก็สามารถโหลดใน Android นะครับและใครที่ใช้ใน Windows ก็โหลดที่ Windows ได้เลยนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับไม่ว่าเราจะโหลดอะไรไปเนี่ยเราสามารถล็อกอินได้จากทุกแพลตฟอร์มเลยนะบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ผ่านคอมก็จะโหลดที่ Windows นะครับผมพอเราโหลดอะไรเสร็จแล้วติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะให้เราทำการล็อกอินเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ โอเคครับผมก็เวลาเราโหลดเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้ให้เราล็อกอินนะครับก็เราจะล็อกอินแบบไหนได้ล็อกอินไปเลย ผมก็เข้าผ่าน Google นะครับจากนั้นเราก็เลือกบัญชีที่เราต้องการจะล็อกอินเลย อะไรก็ได้นะครับผมโอเคหลังจากนั้นเรามาอยู่ที่หน้านี้นะครับผมด้านซ้ายบนนี่จะมีการซื้อนะครับผมซึ่งแพ็กเกจที่ผมแนะนำที่ควรเลือกใช้นะครับก็จะเป็น XVIP นะครับผมได้แรม8 CPU 8 core เลยทีเดียวบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนี่ครับ1วันเนี่ยเป็นแค่30กว่าบาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยงบไม่ถึงนะครับผมก็ VIP นะครับ วันละ 15 บาทเท่านั้น แล้วก็เดือนละ 100 บาทเองนะ แต่ว่าก็ผมแนะนำเป็น XVIP แล้วกันนะครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยครับไปที่เลือกสิงคโปร์นะครับ แนะนำสิงคโปร์คือใกล้บ้านเราสุดแล้ว จากนั้นเราก็ยืนยันการสร้าง แล้วก็ยังมีวิธีการชำระเงินเนี่ยหลายวิธีมากๆนะครับที่เราสามารถชำระด้วยธนาคารหรือว่าเครือข่ายในประเทศได้เลยนะครับ เช่นพร้อมเพย์ True Money Wallet Shopee Pay เราจะซื้ออะไรแล้วก็กดเลือกไปเลย หลังนั้นมันก็จะขึ้นให้เราชำระเงินนั่นเองนะครับ ก็สามารถชำระได้เลยอ่ะโอเคนะครับผมพอเราโหลดเสร็จแล้วเราอินเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับผม และถ้าทุกคนสั่งซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เปิดได้เลยเอาแล้วก่อนอื่นนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เป็นภาษาไทยนะครับ ด้านขวาบนตรงนี้นี่นะครับผมสามารถปรับภาษาได้นะ จะมีอังกฤษแล้วก็ไทยนะครับผม แล้วก็มีอื่นอีกนี่ครับผม ซึ่งก็แนะนำเป็นภาษาอังกฤษจะเสถียรกว่านะครับ แต่ว่าภาษาไทยก็ได้นะครับผม ได้เช่นกัน โอเคครับผมพอเราเปิดมาแล้วเนี่ยผมตอนแรกก็จะไม่มีแอปอะไรเลยนะครับผม ซึ่งให้เรามาโหลดแอปตรงนี้นะครับผม Game Store เราก็อนุญาตไปเลยเนี่ยครับก็หลักๆที่เราใช้ก็คือ Auto Clicker นี้ แล้วก็ Roblox อันนี้นะครับผม เราก็โหลดมาเลยนะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าในส่วนนี้เนี่ยตัวโปรแกรมต่างๆเนี่ยติดตั้งใน Cloud Phone นะครับไม่หนักเครื่องแน่นอน แล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะครับเลยว่าดีมากๆเลย โอเคครับและอย่างต่อไปวิธีการเปลี่ยนภาษาเนี่ยครับผมก่อนแรกเนี่ยภาษามันน่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เรามาที่ตั้งค่าซ้ายล่างตรงนี้เลยเลื่อนมาล่างสุดนะครับและไปที่ระบบนะครับตรงรูป i ตรงนี้ ภาษาและการป้อนข้อมูลนี่นะครับตรงนี้ที่มันขึ้นว่า Gboard เนี่ยครับแล้วก็อันแรกเลยนะนี่ภาษากดเข้าไปเนี่ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นไม่มีภาษาไทยเนี่ยเราก็กดเพิ่มภาษาไปเลยนะครับเราก็ search ไปได้เลยนะครับว่าไทย เนี่ยคือแต่ผม add ไปแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่ขึ้นนะ ประมาณนี้เลย ดังนั้นนะครับก็เราให้เราเนี่ยลาก ภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งลงมานะครับให้ไทยเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยครับให้ไทยขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยครับ เราก็สลับกันไปอย่างนี้เนี่ยผมเพียงเท่านี้เราก็ได้ภาษาไทยมาแล้วนี่ครับผมแล้วเราก็ไปที่ Auto Clicker เปิดโหมดเป้าหมายหลายนี่ครับผมก็จะได้อันนี้ออกมานั่นเองนี่ครับ หลังนั้นเราก็เข้า Roblox ได้เลย แล้วเราก็ login Roblox เหมือนที่เราเล่นกันปกติเลย ก็ผมจะเข้า All Star Tower Defense X ไปเลยแล้วกันพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับผมเราก็เดินไปที่ Story ปกติได้เลย ก็สังเกตได้เลยนะว่าภาพเนี่ยมีความชัดเหมือนกับเล่นบนมือถือจริง ๆ เลยนะ แต่ยังมีความหน่วงที่ต่ำมากๆ รองรับการตอบสนองที่ลื่นไหล ไม่กระตุก วิธีที่ผมจะฟาร์ม AFK ฟาร์มเพชรเนี่ยครับก็คือ Story Mode นะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้ทั้ง EXP แล้วก็ได้ทั้งเพชรเลยเนี่ยครับผมใครที่เวลน้อยๆเนี่ยเหมาะมากๆ ก็เลือกเป็นด่านหนึ่งเนี่ยครับผมในโหมด hard เนี่ยครับได้เพชร 20 ต่อตา โอเคครับผมพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับให้เรามาตรงนี้เนี่ยครับผมยืนตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยครับผมก็จะใส่ตัวเป็นช่องไหนก็ได้นะครับนี่ 6 ช่องนี้ส่วนตัวผมใช้เป็นช่องท้ายเนี่ยครับผมนี่ S ตรงนี้นะครับผมก็ก่อนแรกตาแรกนะครับเราก็จะปล่อยแตกไปก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะตั้งปุ่ม retry นั่นเองนะครับโอเคครับผมพอเราปล่อยแตกแล้วนะให้เราเพิ่มปุ่มมานะครับแล้วก็กดไปที่ replay 1อันโอเคเราก็ลองเล่นดูนะครับว่ากดไหม หลังนั้นเราเพิ่มอีกปุ่มนะครับแล้วก็ปรับไปที่ start game โอเคแล้วเราก็ลองเช็คดูเลยโอเคผมหลังจากนั้นเราก็ปรับปุ่มเพิ่มปุ่มไปอีกแล้วก็ไปที่ S นะครับอันนี้ถ้าตัวมันเดินไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่ผมแนะนำให้ตั้ง delay ไว้สัก 1 วินะครับผมและปุ่มที่4นี่ครับผมให้วาง ไปที่ปุ่มวางนะครับอันนี้พอเรากดไปแล้วนะครับผมแล้วเรา กด S ตึกหนึ่งแล้วเรากดไปที่ที่เราจะวางนะครับอันนี้มุมจอเราเนี่ยสามารถทำแบบไหนก็ได้เลยนะแล้วแต่สะดวกเลย นะครับผมแล้วเราก็กดวางไปนะครับตรงนี้ เราก็เพิ่มอีกปุ่มนี้ครับผมเป็นปุ่ม confirm การวางนะครับโอเค ซึ่งก็แนะนำให้ตั้ง delay ไว้สัก 500 millisec ก็ได้นะครับตอนนี้ได้เลยนะแล้วให้เพิ่มอีกปุ่มนี้ครับผมเป็นปุ่ม cancel เนี่ยครับผมเผื่อเอาเวลาเราวางไปแล้วเนี่ยมันจะ เหมือนวางเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับผมอันนี้เราก็ตั้งเป็น 500 millisec เช่นกันผมก็เดี๋ยวเราลองเล่นดูว่ามันจะวางให้เราไหม เฮ้ย โอเคโอเคครับผมทีนี้เรามันก็จะวางให้เราตามปกติแล้วนะดังนั้นนะครับถ้าเราอยากจะอัพเนี่ยก็สามารถกดไปที่ Unit Manager ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับแล้วเราก็ตั้งไปที่ Auto Upgrade นะครับผมไม่เชิง Auto Upgrade ตั้งไปที่กดอัปเกรดตรงนี้ได้เลย เราก็รันไปเลยลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแต่กี้ผมแอบสังเกตเห็นนะครับว่าปุ่ม 6 เนี่ยมันน่าจะโดนปุ่ม Return to Lobby นะครับแนะนำให้เอาออกแล้วกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมปรับ Manager แล้วก็ปุ่มที่ 7 ก็เป็นปุ่มอัปเกรดไป โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นเท่านี้เราสามารถ ได้ macro ฟาร์มข้ามวันข้ามคืนได้ตั้งแต่เกมเปิดยันเกมปิดไปเลยนะสูตรนี้อ๋อแล้วก็ปุ่มสุดท้ายนี้ครับผมเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ปุ่มที่8นะครับเอาไว้ตรงโค้ดตรงนี้นะครับผมจะทำให้เราปิดนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ มันก็จะปิดให้เราอย่างนี้เลย เพียงเท่านี้เนี่ยผมก็ได้แล้ว ยาวๆเนี่ยผมก็วันนี้ละกันนะครับและนอกจากนี้นะครับ VSphone เนี่ยยังสามารถเปิดหลายๆจอพร้อมกันได้อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่มี ID เยอะๆเนี่ยหรือเล่นหลายเกมแบบผมเนี่ยสะดวกมากๆเลยทำให้ไม่จำเป็นต้องเปิดหลายจอบนคอมตัวเองให้หนักเครื่องหรือเสื่อมสภาพไวนะครับเสี่ยงจอฟ้าด้วยนะเพราะว่ามันกินทรัพยากรเนี่ยเยอะมากๆเลยนะถ้าเปิดในเครื่องตัวเองเนี่ยและนอกนั้นนะครับยังมีระบบ Disconnect Protection และ Auto Continue Farming ด้วยนะบอกได้เลยว่าครบเครื่องมากๆเลยและสุดท้ายนี้เนี่ยใครที่สนใจต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลด 25% สำหรับการซื้อครั้งแรกด้วยนะบอกได้ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง 15 บาทต่อวันเท่านั้นเองและยิ่งซื้อเป็นเดือนหรือเป็นปีเนี่ยยิ่งคุ้มเข้าไปใหญ่เลยนะหากสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยก็คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วผมทิ้งไว้ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย